สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่Sasi Earth Channel ค่ะ ในวันนี้นะคะเราอยู่ในเกม RoV เช่นเคยค่ะ อยู่ใน Clone Wars The Series กับน้องนัทนะคะ ตอนนี้เราเล่นเป็นเทลอนัสกันทั้งทีมเนาะ เป็นราชินีแห่ง Forest of Shadow 5 ตัวค่ะ มี เอ้ย เราเจอคิกซี่ทุกคน คิกซี่ไวส์วอน
ว้า
อุ้ยฝั่งหนูมีคู่รักกันด้วย
ว้าว
ฝั่งเรามีหัวหน้าทีมก็คือเทลอนัส
เฮลอันนะที่ skin สวย
skin limited Rose Party ค่ะ
skin ใช่ ใช่ ใช่
เป็นป่านะ พี่เป็น carry ก็ carry ปกติ น้องนัทก็ carry ปกติ ทุกคน carry ปกติหมด ยกเว้นป่า
ใช่แล้ว
ฝั่งตรงข้ามมีนักเต้นบัลเล่3คนก็คือคลิกซี่ไวส์วอน skin limited เหมือนกัน3คน
limited นี่ได้ฟรีเนาะจำได้
ใช่ โอเคค่ะทุกคน เรามาดูกันดีกว่าว่าเทล5ตัวจะได้ไหมในคลิปครั้งนี้นะคะ
ไปไปไปเราไปกันเถอะเทลไป
ไป
ไป
พี่ไปกลางนะ
กลางกลางกลาง
พี่ออกของแล้ว เอาอันนี้ก่อนเลย ชิ้นแรก
เฮ้ยเตรียมพร้อมนะเทลเราพุ่งพร้อมกันเลย
พร้อม นัดวิ่งก่อนพี่ก้าวหนึ่งอะ
Infinity.
ระวัง
เขาแพ้เรื่องระยะแต่มันมี skill หนึ่งของเขา
เขามีสามารถสตันเราได้แล้วก็มีสตันเขา
ป้อมก็ได้นะโอ้โอ้
โอ้โหนะเขาเวทนะตายอ่ะ
ไม่มันใช้ skill กันพร้อมกันสูงสูงเลย
เขาตายอ่ะนะตายอ่ะ
ใช่โดนโคตรสูงเลยเดินมาเห็นแล้ว
โอ้ โห นะที่ก็โดน
An ally has been defeated.
โคตรสูงอะนะสูงขนาดนั้น
โอ้โหนะ4รอบอะ
ใช่สูงโคตรโคตรเลยนั่นแหละสูงแค่นั้นเลย
กลับแล้วไม่อยู่แล้ว
ไอ้เกียร์ตอน
4รอบ
An ally has been defeated.
นะเราลองใช้คอมโบไหม อยากลองเหมือนกัน เราพี่สตันปั๊บนะสตันต่อเลยนะ
The cosmic winds guide me.
อันเตีย
อ้าอ้า
นะถอย
An ally has been defeated.
โดนเด้ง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 
เราต้องถอยใจเย็นๆเราชนะแน่นะใครบอกอะ
อ๋อเทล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 นะ
Behold,
ก็เทลทั้งทีมไหม
infinity.
You have defeated an enemy.
อย่าเกลียนพี่ด้วยการบอกว่าเทลก็เทลทั้งทีมป้า
เทลอันนัส
พี่ไม่เก่ง carry พี่ไม่เก่งทุกสายยกเว้น mage นะคะ เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยบอกว่านี่คือตัวที่พี่ไม่ถนัดตัวหนึ่งเลยแหละ ในเมื่อเป็นตัวที่เราไม่ถนัดเราก็ต้องลองเล่นใช่ไหมคะทุกคน ลอยป้อม ปัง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 
เลยหน่อยเลยเดี๋ยวนะ
พี่ยิงได้4นัดเท่านั้นเอง ชึบ
The cosmic winds guide me.
โอ้ ระวังระวัง เจาะป้อมยาวๆเลยนะให้ฝั่งตรงข้ามหัวร้อน
อ้ามันแจก
ไม่นะ พี่สโลว์แล้วไม่โดนแล้ว
ไม่มีมานาแล้ว
สโลว์ว่า ไม่มันมีตัวอื่นมา
มีตัวมีมานาที่ถอยก่อน
เราก็เปลืองมานะความจริง
ใช่ตัวเราเปลืองมา เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย เพื่อน
You have defeated an enemy.
ไม่ได้อันติโหเสียอันติเปล่าๆเลยทุกคน
Enemy ultimate.
รูนี้ขอไม่กดอันติดีกว่า โหเทลตายเลย 2 ตัวนัดกับพี่เหรอ
Enemy double kill.
ใช่ใช่นั่นโดนลูกหลง
เร็วมันโจมตีป้อมแล้วนัดรีบ
ทำไมเราเจาะป้องเขาแล้วเราไม่เข้า แล้วทีเขาเจาะเรา
แล้วเราเจาะข้าวรัวเจาะง่ายมากเพื่อนเลนล่างทำดีมากหลอย ไม่นะเพื่อนเลนล่างแดดีแดแน่ๆถ้าไม่ลง
Don't be afraid of the dark.
ถอยทำไมสู้สิ
หมายถึงว่าตอนนี้นะ
หมายถึงว่าพี่ต้องสู้
An enemy has been defeated.
ลาก่อย จะไม่มีใครสตันมันเลย
Enemy bloodbath.
เรียบร้อยตายสวย
Shut down.
เก็บที่ให้เพื่อนก่อนเดี๋ยวเพื่อนตาย
ถอยทั้งคู่เลยเลือดน้อยมากแต่ละคน โหด มากทุกทีม
I am endless and eternal.
เดี๋ยวเราต้องไปหลอยเลนบนบ้างนะ
ครับ
เลนบนนี่มันมีคนอยู่
เดี๋ยวจะไปหลอย แต่ว่าพี่ต้องจัดการกลางนะต้องมาช่วยพี่กลางหน่อย
เจิดเราเอาป่าสักตัวไหมคนละตัว
ไม่ได้เดี๋ยวปลาเราหัวร้อนเดี๋ยวเขาไม่เล่นนะเขา
The cosmic winds guide me.
งอนแน่
แต่เลนล่างรู้สึกว่าจะโดนเจาะเล่นนะ
พี่จะทำเหมือนทิ้งกลางแต่เปล่าพี่แอบในพุ่มนะ
เอากลางก่อนนะ
พี่กำลัง
An enemy has been defeated.
เออ
ปั้งตัน
คอมโบโก้ผ่านนึกว่ามันจะวิ่ง
An ally has been defeated.
นัดเบามาก
ไม่
เทลเราก็เลยต้องตายเลย
You have defeated an enemy.
ขีมาแล้วค่ะ ขีมาแล้ว
เดี๋ยวนะเวียดป่านี่ไร
นัดหลังเข้าสองตัว
Don't be afraid of the dark.
An ally has been defeated.
แย่แล้วทุกคนโดน นัด ช่วยด้วย
มาทางนั้นมาทางนั้นเดี๋ยว
พี่ลากมาหลายตัวมาก
แล้วล่อให้พี่หนีเลย
An ally has been defeated.
มาตายเหรอ
ตายบอกให้ล่อแล้วหนี
หนีแล้วเนี่ยวิ่งยับยับ เลย
Your team has destroyed a tower.
ถอยก่อนถอยก่อน
เพื่อนทำหน้าที่แครี่ที่ดีว่ะ
พี่ถอยก่อนพี่ มาช่วย
พี่จะโซโล่เพื่อนโซโล่ให้เพื่อน ปั้งไปเพื่อน ขอโทษ
An ally has been defeated.
พี่ว่าพี่ไม่รอด
ทำไมเราจะ
ตายหมดทีม หมด
กิ๊กซี่เขาโหดจังอ่ะกิ๊กซี่
ดง คิกซี่เขาโหดมาก
เราจะแอบร้อยกิ๊กซี่เขาตัวนึง
เราหลอยไม่ได้ถ้าเราไม่แรง เราต้องทำให้แรงนะ
Your team has destroyed a tower.
เราต้องแรงให้ ได้กว่านี้ สู้ ไป
Hodalanamen Sezukudi.
วันนั้นมี skill flicker ในการ
Your team has destroyed a tower.
ไม่แต่ว่ามันมีปัญหาก็คือเราต้องสู้มันให้ ได้
Your tower has been destroyed.
มันหลอยป้อมเก่งกว่าเราอีก
Enemy ultimate.
เราเล่น
โอ้ยช่วยด้วย แตก
Down. Enemy ultimate.
เรียบร้อยพี่แตกเลย
ไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
แย่จังเลย
แครี่ตัวนี้น่าเล่นไม่ค่อยเป็นแต่ว่าถ้าเล่นดีๆก็
An ally has been defeated.
พี่รู้สึกว่า ควรให้ลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งมาเล่นมากเลย พี่พิมพ์เล่นเก่งมากเทวนาเนี่ย
บาสด้วยบาสด้วย
Your tower has been destroyed.
คนคนนี้คือเล่นตัวที่เราเล่นไม่เป็นเก่ง มาก
Your tower has been destroyed.
เก่งจนแบบ ไต่ขึ้นแบบแรงได้เลย
An enemy has been defeated.
มันเก่งเกิน เล่นอย่างแย่เลยเราเนี่ย
Double kill.
ยิงยิง damage พี่เริ่มมาแล้วนะ damage
Might is right.
ตายมันฟื้น เอา ตอนนั้นเล็งไว้แล้วแต่มันว่าว
ปัง
An enemy has been defeated.
โดน
เวทป่าเขาเวทป่าเขาให้เขาไม่ ไม่เป็นป่าเราก็ทำป่าเขาเลย
เขาไม่ยุ่งป่าเราได้ไงเขาขโมยป่าเราไปแล้วหลายตัว
ก็ขโมยเข้าไปสองตัว
เราพี่กำลังไปช่วยนะ
ไม่
An ally has been defeated.
อยู่แล้ว
ไม่พี่แรงไงพี่เลยแอบยิงแอบยิง
An ally has been defeated.
โอ้ยไม่ได้แอบยิงไม่ได้ มันเห็น
You have defeated an enemy.
ต้องรีบ พี่ไปเคลียร์เลนกันนะ
เดี๋ยวพี่เริ่มมาแล้ว
พี่ก็เริ่มมา
อี
ต่อไปก็ต้องออกอันนี้แล้วค่ะทุกคน จำเป็นต้องออกจริงๆไอเทมเนี้ย
Cosmic winds guide me.
ที่ไม่เปิดตัวให้สักตัวเห็นก็อย่าเปิดไอ้ตัว ไม่เปิดตัวนี้เลยของได้ตัว ที่ไม่ได้ตัวนี้
นะพี่บอกคำเดียวที่มาแล้วพันกว่าแล้ว
That's
พันกว่าแล้วทุกคนขออภัยในเสียงรบกวนอื่นๆเช่นรถแวน
Don't be afraid of the dark.
เดี๋ยวเอา
เลนล่างพี่จะตายเนี่ยไม่ใช่มันจะตายพี่จะตายพี่จะตายพี่จะตาย
เอาพี่เอา
พี่จะตายพี่จะตาย
ล่างเหรอเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน
ไม่ต้อง
You have defeated an enemy.
พี่รอดแล้ว
เอา
พี่กลับแล้วไม่ไหวแล้ว
An ally has been defeated.
ว่าพี่เอิร์ธไม่รอด แล้วช่วยสตันไปใช่ไหม
ไม่โดนเลย
Your tower has been
เอาเหรอ
มันหลบทางแล้วนะไม่โดนเลย
destroyed.
นิดเดียวใช่ไหมเชื่อวิ
เสียววิตอนนั้นก็ไม่ดักทางเล
An enemy has been
ย
นัดไปดักอีกตัวหนึ่งไว้ให้พี่เอิร์ธไม่งั้นพี่เอิร์ธโดน
defeated.
Might is right.
เสริมไปนานแล้วแหละ
ตอนนี้ขาดแค่อีก510 บาท พี่ก็จะซื้อของได้แล้วทุกคน
That's it.
Ultimate. Double kill.
เป็นไงล่ะ อย่าคิดจะสู้กับเทลพี่กำลังเกิด พี่ต้องซื้ออันนี้แหละ ดูดเลือดขั้นสูงแล้วค่อยไปดาบแดง เพราะมันจะเป็น step ใช่ไหมนะ ดูดเลือดขั้นสูงพอเพราะเอามาช่วยชีวิต เวลาจะตายก็กดดูดเลือดใหญ่ซะแล้วก็ดูดมาเป็นของตัวเอง
เราต้องออกตีไว้ด้วยเพราะว่าจะเป็น
ตีไว้พี่ไม่ต้องก็ได้พี่ใส่รูนมา
An ally has been defeated.
แล้วอยู่ไหน
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เพื่อนเอาอีกตัวนึง
An enemy has been defeated.
พี่ไม่รู้ว่านัดอยู่ไหน
เพื่อนเดียกันเลย
An enemy has been
ตัวนี้เราฆ่า
ไม่นะไม่นะ
defeated.
มันเก่งเกินตัวเนี้ยเออไหว
An ally has been defeated.
ไม่ มันอยู่ตัวมาจะมี damage สู้ได้
An enemy has been defeated.
ไม่พี่ไม่ได้บอกนะว่าพี่สู้ไหวคนเดียว พี่บอกว่าอย่างน้อยก็ไหว มันไม่ได้ยินเหรอ
An ally has been defeated.
เพราะว่าตอนนี้ เพื่อนเราโดนทุบเลย
พี่ต้องทำสิ่งนี้ว่ะนัด
Might is right.
เอามังกรนะ เมื่อกี้เราเพิ่งเอามาตัวนึง
พี่ขอมังกรตัวนี้นะพี่ตีไหวพี่ไวกว่าพี่ตีไวมาก
ถ้างั้นนะขอออกดีกว่า
เรียบร้อย ขอบคุณค่ะที่กดไลค์
Don't be afraid of the dark.
หนูจะได้มีกำลังใจสู้ต่อไป นี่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 
นี่คือคนที่ฟาร์มดีกว่า
พี่ตีอย่างไวเลย
ไปเวทป่าเขากันดีกว่าไป
นัดคิกซี่บนไหม
เอาบนก็ได้บนหนึ่งเลยเพื่อนขึ้นบนขึ้นด้านบนหัวหนูนั่นลงมา
มันจะตายแล้วโอ้พี่เนี่ยจะตายแล้วพี่จะตาย เจ็บมาก
Bloodbath!
มันแรงมากนะ
I stand above the rest.
Ultimate!
อ๋อพี่ลืมไปว่าพี่สามารถดูดเลือดได้งั้นหลบ
Tartarus!
อย่าลาคีตัวนี้พี่นะไม่งั้นพี่ไม่มีเลือด
เอาตัวนี้นะเอาตัวนี้
Your team has destroyed a tower.
ขอบูเถอะนะเพื่อน เราไม่มีเลือดจะใช้อะไรแล้ว บูหาย ต่อหน้าต่อตาดิฉัน
จะโดนลุม
ขอโทษนะพี่ไปช่วยไม่ทันนะพี่กำลังวิ่งไปนะ
Behold, infinity.
An ally has been
ตายก่อน แล้ว
อ้าว
ไอ้แต่ที่ตัวนั้นเลือดน้อยอยู่
defeated.
จะสู้
นะโดนลุมเฉยๆหรอเมื่อกี้ มันเห็นเพื่อนแล้วมันหันสู้
กำลังเข้า
The cosmic winds guide me.
จ่อป้อมเลยจ่อป้อมเลย ถอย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 มันเยอะ เฮ้ยเพื่อนคลิกหนีทันแต่ว่ามันกำลังมา
An ally has been defeated.
เอ้า อะไรวะนั่นน่ะ
ยิง
เราเหอะ
Enemy double kill!
ตรงนี้เรา บาง
เรียบร้อย พี่เจาะป้อมแตกไป หนึ่งป้อม
Your team has destroyed a tower.
ไม่นะ ใช่พี่คือตัวเลนกลาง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 
Shut down!
เออสวย
จับแล้ว ดูดเลือดก่อนเลย
ถอย
Dominating!
Stand above the rest.
มาหากันเดี๋ยวนะกันนะเดี๋ยวเรา
พี่มีดูดเลือดแค่นี้นะ
ไป
หลบไป ดูดเลือดพี่ยังเหลืออยู่พี่จะดูจากคลิปเอาเห็นไหมเลือดขึ้น
เดี๋ยวนะซื้อของชิ้นหนึ่งก่อนมันเป็นของระดับ pro player ถ้าเราเล่น
ยิงแล้ว
carry ตัวนี้เราต้องออกสิ่งนี้
พี่กำลังจะไปเอา
The cosmic winds guide me.
ของที่ อยู่บนบนก็คือนกนั่นเอง กำลังเดินนี้
เดี๋ยวฟาร์มเดี๋ยวนัดออกเองก็ได้ไม่ต้อง
เดี๋ยวพี่ตีมังกร
เจีย
นัดช่วยกันไว้ให้ดีนะ
ฟาร์มมาอยู่
ดึงเวลาให้มากๆที่สุดมากที่สุด เท่าที่นัดจะทำได้นะ อย่าแย่งอย่าแย่งอย่าแย่งเออ
Don't be afraid of the dark.
ดีนะไม่แย่ง
เอาไม่มีใครช่วยเราจะทีน่ะ
พี่ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่โอ้
ไปเลย
โอ้มานาหมดมานาหมดอ่ะ
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนนะ
นัดแย่แล้วพี่มานาหมด
นัดไม่ตายหนีได้
นัดหนีเพราะมานาพี่หมดพี่ทำอะไรไม่ได้แล้ว
An enemy has been defeated.
พี่ไม่ได้มานาสักตัวในเกมนี้
เกมนี้ หนึ่งตัวที่จะไม่
Enemy onslaught.
พี่ไม่มี mana พี่ชายทำอะไรไม่ได้เลย
ทีมเราไม่สามารถสู้คิกซี่ได้
Double kill.
สู้ไม่ได้ถ้าพี่ไม่มี mana ถ้าเราไม่มี mana ทั้งทีม ตายหมดทีม
Enemy double kill.
โอ้คือนัดโลกับสุด
โหนะที่เจอคิกซี่กลาง
นัดไม่ได้นัดได้คิวเพิ่ม2ตาย7เลยนะ
แต่นัดเก่งไง โอ้นะ
Shut down.
คิกซี่ตัวนี้2 skill อะ ปักปักก็ขายครึ่งหลอดแล้วอะแล้ว ulti ทีตายเลยอะ คิกซี่ตัวนี้
An enemy has been defeated.
ไม่ธรรมดา skin White Swan ตัวนั้นอะ ตัวที่นัดกำลังยิงอยู่นั่นแหละใช่ไหม
เอาคิกซี่ก็มาเสริ
Dominated.
ม
นั่นแหละไอตัวที่มันวิ่งหนีนั้นนั่นคือตัวที่
โอ้
Enemy double kill.
พี่ตาย
มันเกลียดคิกซี่มากทีหลังน่าจะเอาคิกซี่ก่อนตัวอื่นเลย
นั่นคือตัวที่แบบพี่ไม่โอเคเลย
เพื่อนเขาบอกคิกซี่บางใช่ไหมนี่ไม่บางแล้วถือโคตร
ไม่บางเพราะอะไรเราตีมันไม่ได้เพราะมัน stun เรา มันแย่มากเลยทุกคนสถานการณ์เกม
จริงๆแล้วไม่ควร
โจมตีทุกคน
ออกโต้แทงเพราะว่าแทงไม่มีในเกมนี้
ใช่
ต้องออกดาบแดง
พี่ออกดาบแดงเรียบร้อย
เอาดูเลือดเล็กมาด้วยนะเพราะว่าตอนเรายิงเปิด skill แรกอะ
อ๋อ พี่นึกออกแล้วพี่จะซื้ออะไรดี
แต่มันโดนเราเปิดตัวเองตัว
เพราะฉะนั้นในเมื่อมันทำอย่างนี้ พี่ก็จะเล่นอย่างนี้ของมันกลับ
I've got all the time in the world.
ยังไม่ถึงของยังไม่ส่งสั่งจากแอปหนึ่งแอปหนึ่งไม่ต้องพูดชื่อ เขาไม่ได้จ่าย สั่งของจากแอปหนึ่งยังไม่มาเลย ราคา 2,300 บาท 2,300 บาท ด้านล่าง นะของยังไม่มาส่งเลยอ่ะไปเอาเงินกันไหม
งั้นไปเอาเลน
Is right.
ไปเอาเงินจากคิกซี่ด้านล่าง2ตัวไหม
โอ้โห2ตัวเลยเหรอ เดี๋ยวนะเก็บบนก่อน
You have defeated an enemy.
ลาก่อยนะ ถ้าพี่ไม่อยู่นะ ไม่ต้องมาแล้ว พี่กับเทลอีกตัวหนึ่งแหละ ฆ่าแล้ว2 2 vs 2พวกเราเกือบตาย2 คน
Double kill.
โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วย
An ally has been defeated.
โอ้ดูเลือดใหญ่ยังเอาไม่อยู่อ่ะ
ใช่ คิกซี่มันแรงมาก พี่ก็เกือบตาย
Enemy double
เพื่อนดูเลือดใหญ่
แต่พี่ไม่
kill.
ก็เลยรอดไปได้
เก่งมากเพื่อน สู้ๆ
An enemy has been defeated.
แตกตัวสุดท้ายอ่ะเกือบแตก
พี่ต้องเตรียมเคียวไว้
Double kill.
ผมเสีย
ขายรองเท้าเลย
ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
An ally has been
มันไม่ได้เรื่อง
อ๋อ
defeated.
แล้ว
ก่อนเตรียมเคียว
เอาเครื่องตายของแล้ว
เตรียมเกาะเกิดก่อน
damage คริไป คริไปเดี๋ยวนะ
คีมันแบบแรงใช่ไหม
มันไม่ต้องคริหรอกเวท
เออ นั่นแหละ มันแรง
เป็นแรงมันออกสมุดเวทได้แล้วนี่เองโอ้ว่าอยู่ทำไมแรงจัง
Might is right.
สุดๆเลยแหละ ไม่ใช่แรงธรรมดา
เวทน่าจะไม่รอด
นาที่ออกกันแล้ว ไม่ต้องห่วง พี่สู้
นั้นว่าเราควรออกของ support กันตัวเองกันก่อน
นัดออกซับเลย เพราะพี่ไม่รู้ว่าจะออกยังไงดี
ก็อันแรกที่เจอก่อน
ใช่ แต่ว่าพี่จะบอกว่า
Don't be afraid of the dark.
พี่แนะนำให้นัดออกดีกว่า เพราะนัดมีความเก่งกาจเรื่องการออกของมากกว่าพี่ ในโหมด carry นะคะ พี่จะเตรียมของ
โอ้มันล่อนั่นนี่เองรู้แล้ว โอ้โหล่อโคตรเนียนเลย
เนียนมาก
เปิดท่าเต้นใส่นะด้วยนะ
เนียนสุดๆพี่ไม่รู้เลยพี่ไม่รู้เลยทุกคนเสียงสูง ให้เลย
I've got all the time in the world.
กลางกลางกลางต้องช่วยกลางแต่ว่าพี่ต้องเอามังกรนะ
โอ้เปิดดูเลือดใหญ่ไปแล้วใช้ไม่ได้
ต้องตีจริงๆต้องตี
An ally has
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ห้ามตีมังกรแล้วมันมาแล้ว
been defeated.
เอาพี่เอิร์ธอยู่นั่นเหรอ
ใช่
เอานั่นไปช่วยพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธไม่เห็นนั้นเลยเหรอ
Enemy double kill.
พี่จะช่วยนะแต่ช่วยไม่ทัน
An enemy has been defeated.
แย่แล้วสิ
An ally has been defeated.
พี่ต้องฆ่าไอ้คิกซี่ตัวเนี้ย
เอาได้ไหมล่ะ
ไอ้คิกซี่ skin White Swan ตัวเนี้ย
An enemy has been defeated. An ally
ดูเลือด
เฮ้ยมัน
has been
ใหญ่
มีรับสถานะเหรอ
defeated.
ใช่มันตัว เดี๋ยวรอนั่นก่อนเดี๋ยวจับไว้นะเอาที่ไว กลาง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 แท้กลาง
โอ้ยจะสู้ได้จะสู้ได้จะสู้ ได้
Your team has destroyed a tower.
นัดดีนะพี่ มีก่อเกิด
กลาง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 
Your tower has been destroyed.
นัดพี่กำลังกลับ วาร์ปเลยนะ
ปั๊บเลยแล้วกันให้ก่อน กำลังไปดักพี่เอิร์ธลองด้วย
ไม่ต้องห่วงพี่ถึงบ้านก่อนแน่นอน
Ultimate.
กลับแล้ว
โหพี่เอิร์ธเห็นทำไมยิงเหมือนปืนรัวเลย
พี่สู้ เห็น
ปัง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 
พี่เอาเคียวมาแทนแล้วนะพี่เสียก่อเกิดไปแล้วพี่ต้องเช็คมังกรไป
Behold, infinity.
เมื่อกี้มันจะไปฆ่าพี่แล้วมันจะเอามังกรทีหลัง แต่ตอนนี้มันยังไม่ตีหรอก
เอ้ย แล้วก็มันวิ่งไปแล้ว
แสดงว่ามันรู้
เลือดน้อยมันเลือดน้อยมันเลือดน้อย
นัดมาละ ไปตีไปตี
เอาไว้
Don't be afraid of the dark.
พี่กับเพื่อนเราตียัง
มาช่วยน้าหน่อยสิแล้วโดนลุมเนี่ย
นัด พี่กับเพื่อนกำลังตีอยู่
โอ้จะตายจะตายช่วยหน่อย
อันติไม่โดนอีกเยี่ยมไปเลยนะ
ขอดูเลือดก่อนเอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน โอเคได้ของแล้ว ของที่สู้เขาได้
สู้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  เราต้องสู้จริงๆนะ พวกเราเหล่าเทวนาราชินีแห่งป่า forest of
An enemy has been defeated.
shadow
Double kill.
ไม่หวานไม่หวานเต็มเลย
ราชินีแห่งป่า
An ally has been
forest of shadow
แต
defeated.
ก
ตายแล้ว
เทวอนาถ <laughs> จำได้ไหม
Shut down.
สองแล้วเรียบร้อยเลย สองคนราชินีสามคนตายสามคนมาห้าคนตายสามรอดสองอีกสองอีกสองจบป้อมได้
Your team has destroyed a tower.
ไป
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย